เฮ้ย
ขึ้นรถแล้วนะ
เฮ้ยกูตกตกตก
อุ้ยโดนหัว น็อกจะน็อกปะน่ะ
เอ้าลงแล้วมันก็ร่วงหมดหรอกเฮีย
ต้องขึ้นยังไงวะพี่
อ้าว
เอ้ามันขับรถออกแล้วนะเมื่อกี้เนี่ย
เออออกไปแล้ว
เออเออเออ
มาซี่อ่ะมันขับรถออกไปแล้วนะเสีย
เอ้ามันดิฟเพื่อนมันดิฟมันดิฟมันดิฟ มันวิ่งมันวิ่ง อ่าล่วงดิเฮีย
กูยิงหัวแม่งคนละเม็ดเลย
เออจิตเฮียอะไรเนี่ย ตามได้เพื่อน คาจี้แม่งโดนเสียบ
เห็นปะเห็นปะเห็นรถปะเห็นรถปะสองตัว
อ๋อเจ็บว่ะ
จอดนี่นะ
ไหนวะน้อง
จอดนี่สองตัว
ห้องน้ำเหรอ
ม้าผมอะห้องน้ำอะ
เออเห็นละเห็นละเห็นละ
ใช่ใช่รถรถดอมรถดอมสองตัว
เห็นละเห็นละ
ไม่น็อกไปเชี่ย
สวยน้องเอ้ามันโดนใครยิงอะ
ใช่เหรอ
เฮ้ยไม่น็อกเหรอวะไอ้เหี้ย เอ็ม เค ไอ้เหี้ยตัวเหี้ยเออไอ้สัตว์ไม่น็อกสักที
มาล่วงดิ
หมดแล้ว
หมดแล้วเหรอสองตัวนะ
หมดเหรอ
เอ้ยซ้ำไม่หรอซ้ำซ้ำซ้ำ
ซ้ำซ้ำ แต่เสื้อขาวอะ
เหลือตัวหนึ่ง
เหลือเสื้อขาวอะหลังห้องน้ำ ผมวิ่งได้
เอ้ามันโดนใครยิงอะ
มันน็อกอยู่ตรงนี้
ไอ้สัตว์กูน่าจะน็อกว่ะ
ไม่น็อกเราเพื่อนจะน็อกเพื่อน ตอนนี้เสียงมันยังวิ่งอยู่หน้าเราปะ ลงบ้านเห็นไปละอ๋อ
อยู่ไหนวะ
เข้าบ้านเห็น
ผมไม่เห็นวะ
ตัวนี้บอมบ้านนี้
ข้างล่างใช่ป่ะพี่
บ้านไหน
เออ
บ้านสองเหรอ
เอ้าได้คิวเฉยเลยเอ้า
ตายเลยดิ โทนี่ด้วยวะ
เออไอ้คิดอีกแล้ว คุณ
อะดิเฮีย
สวยพี่
คิดอีกแล้ว
เฮ้ยหมอเป็นไรอ่ะ
เฮ้ยเดินแม็กเดินเดินบ้างนี้เดินบ้างนี้เดินนี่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 เดินด้วยกันหรือเดินเคลียร์ไม่จะรอมันไปเนี่ย
เฮ้ย ไปดิ
มี option ป่ะกูมีนะกูมีระเบิดอะ
ต้องสามตัวสามคน
ไม่มี
มาดิ ปาห้องไหนนะห้องซ้ายอะถ้าขึ้นไปอะ
โอเคเพื่อน
ปาไปละ
เสียงเหมือน
เฮ้ย
อยู่ปะเอ้าอยู่นู่นได้ไงอ่ะ
ไอ้เหี้ยอยู่ขวาแล้วน้องนี่เหรอวะน่ะเจ็บแล้วเข้าเลยเข้าเลยเจ็บแล้ว
เอ้าไอ้เหี้ย
ในบ้านในบ้านเหรอ
ห้องน้ำห้องน้ำ
เจ็บแล้วเจ็บแล้วกูสวยไปอยู่เจ็บอยู่อะสวย ไอ้เหี้ย
โง่ไอ้เฮีย
ไอ้มันลงตอนไหนไม่กูเหี้ยมันแล้วมันชอบ
เออ เอ้ยกูมีเครื่องชุบกูมีเครื่องชุบ
มันชอบวัด
จิมดูข้างบนให้หน่อยดิ
ตอนแรกกูเห็นมันอยู่บ้าน
ดูข้างบนให้หน่อย
ออกขวาวะ
รอแม่งดิ
ลงขวาแล้ว
โบกปะนะ
บอกดิเฮ้ยเฮ้ย
ยี่นี่มันอีอีเออร์ซานซื่อเหมือนเดิมนี่หว่าไอสัตว์
ไหนวะ
ใต้เดินเลยบ้านนั่นใต้เดินนะกูไม่เห็นตัว
จะเหนือไหนอ่ะ
อ๋อนี่นี่รถรถออกดาเซียเพิ่งออกตามมา
เพิ่งออก เออ พ่อมึงไงอีเออร์ซานซื่อเลยมั้งไอ้เหี้ย
เอ้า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 ใครยิงกูเนี่ย
อุ้ยจิ้ม
เพื่อนมันเหรอวะ
สามแยกอะไรอ่ะ เดี๋ยวละ
ชนแน่เลย
มากันดิ
มาแล้วด้วยเฮีย
มันอยู่บนหลังคา
ไวจังอะ
ถึงไหนแล้ววะ
หน้าพวกคุณอะ
เจ็บเจ็บมากพี่ เจ็บมาก ให้ตัวขับ
อีตัวค้ำเล่นยากสวยจิม
อยู่นั่นตัวนึง ทุกข้างนะ
เชื่อน้อง
นอนปั๊มยาอยู่ที่รถอะ
ตัวค้ำไม่ไหนวะ
ตัวค้ำอยู่ไกลๆเลยพี่ตัวค้ำอยู่นู้น
ตัวนั้นมีตัวใช่ปะ
ใช่ใช่ชุดพัง
ระวังนะเพื่อน
เจ็บเจ็บเจ็บ
ตัวค้ำวิ่งแล้วตัวค้ำวิ่งแล้ว
นอนแล้วนอนนอนปั๊มยาแล้ว
ตัวค้ำน็อกค้ำอยู่นี่
สวย เลยหลังรถใช่ไหมตัวท้าย
เฮ้ย ไอ้เชี่ยเอ้ย
ตัวนี้คัน ข้างบนเดินมาวะเพื่อน
ข้างล่างก็เดินแล้วนะ
เอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
ทันปะเท่านี้
ไม่ทัน
ได้อยู่น้องพี่พี่ดูให้อยู่ได้วิ่งมาเลย
ผมเล่นเลยนะ
มาหน้ากูแล้วปะเนี่ย
พวกนี้ส่งตัวเนี่ย
อ้าวกูได้ไฟ
ฮะเอ้า
กูได้ไปหนึ่งตัวนะ
โอ้มันเอาโท
โอ้ย
โอ้โหมันขึ้นมาเต็มเลยวะ
นี่ว่ะ
น็อกแล้วตัวยิงผม
เฮ้ยไอ้ดับวะ ตรงไหนวะเนี่ย อ๋อกูได้
ใครเขาขยันป่าแฟดไปไอ้เหี้ย
โอ้
ที่หลังเนินนี้ปะ
เวนนี่
โดนไปแล้วหัวหัวนัดหนึ่งหัวนัดหนึ่ง
เอาเพื่อน
โอ้ยเหี้ยอีกทางหนึ่งยิงกูใช่
ปิดให้ดิน้อง
มันโดนหัวไปแล้วนะกูยิงหัวไปแล้วนะไม่ตายอีกหรอ
ตรงห้านะ
ปั๊มยาได้เอ้า
ตรงห้าเพื่อน
กูห้าแล้วนะ น็อกโอ้ตาย
สวย
อยู่ปะ
ไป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 ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว ขึ้นไปเลยก็ได้ปะ
ซ้ายยิงกูนะ
ไปไป
เฮ้ยหน้าหน้าเราหน้าเรา
ซ้ายเห็นเหรอ
โอ้โหให้กูสองเมตรไอ้เหี้ยเอด้าไอ้สัตว์เดียว
ล่วงซะไอ้เหี้ยเฮ้ยอย่าตามเพื่อนกู
เฮ้ยดึงเลยดึงเลยจิ้ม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 เลย
มา มาแล้วมาแล้ว มันอยู่ไหนเพื่อนตอนเนี้ย
ไปหามึงวะน่ะหามึงอะ
ก็ดังมั้ง
ใช่เหรอ
หนา
ใช่ปะเนี่ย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  เลยปะจะทิ่ม
อย่าชนบ้านนะเลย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  เลยไปเลยไป สองตัว น่ายิงกันอยู่โกดังวะเพื่อนสอง
กี่ตัว
สองตัวนั่งกอดเอวกัน
ตัว
แต่หน้าเราน่าจะลงโกดังไปแล้วเพื่อนน่าจะลงโกดังมั้งสามไปแล้ว เราไงถอยปะไปไม่ได้ยิงไม่ได้อะเมื่อกี้กูนั่งยิงมันไอ้เหี้ยมันลุกพอดีไอ้สัตว์
น็อกอยู่เพื่อน
อ้าวตัวเดียว
ไม่ไม่ไม่น็อกอยู่มันน็อกอยู่
อ๋อ
อ๋อ
การ์ดเหรอ
เออ มันอยู่นี้มันตีกันตรงนี้ เนี่ยปลาขอนนี่ละศพกูนั่นแหละหลังต้นไม้
แถว
ลังหินเหรอ
ศพกูเออเอากอซ่ากูไปเล่นด้วยไอ้เหี้ย
เนินนั่นแหละ
เจอละ
ตรงนี้เลย
ต้นไม้
ต้นไม้ต้นไม้เลย เจ็บอยู่นะไอ้เหี้ยวิ่งลงเนินไปแล้ว
เอาขวาแล้ว หน้ากู
โดนโดนเอาเหี้ย
สวย <laughs> เฮ้ยควาย ยิงอ่ะ
อืม
เหมือนมันโคโยตี้เลยวะ ไอ้มันยิงกันเองอะ
ไอ้เหี้ยโผล่ยิงกู
นี่ยิงไม่โดนเลยวะ ขวาไปไหนแล้ววะ ขวาอยู่ตรงนี้ ไอ้ที่ไม่โดนเออ
เฮ้ย
ตรงนี้ตรงนี้ หลุมซ้ายหน่อยวะ เงียบจังอะ ไม่โผล่ขึ้นมาหน่อยเหรอ ล็อกรอที่รถเลยเพื่อนระวัง
ตีกันนั้นนะ ข้างบนโดนยับเลย
มาดิ มาดิ
อืมไอ้เหี้ยคนละนัดไปเลย
เออ
หมดแล้วป่ะพี่ซ้ายอ่ะ
หมดแล้วเอ้ยเหลือเหลือตีหลุมไกลอะไม่รู้หมดยัง
เหลือบ้านแล้วซ้ายน่าจะเหลือบ้านอย่างเดียวละ
เออขึ้น
บ้านมีคนปะวะจิม
มีมี
มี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 ยิงอยู่
ยังหาไม่เจอว่ะบ้าน เนี่ย โอ้ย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 ข้างบนยิงกู
ยิงอยู่นอกวง
สวยเพื่อน
ตามมาหน่อยตามมาหน่อยตามมาหน่อยตัวต้นไม้ตัวนึง มีตัวมันนอกวงอ่ะเอานอกวงไปละ ตี้มันนั่นอ่ะ
เอ้ย อ๋อเออ
สโมกกันหาปั๊มยานะ
ไหนบ้างอะ ตามอ่ะ
ควันดำอ่ะควันดำอ่ะ
อืม
ขวามีอะเพื่อน
ไม่เป็นไร ขวาไกลแล้วมั้งเนาะตรงนู้นแล้วมั้งเนาะใครมายิงตรงบ้านวะโล่งเหรอ
ไอ้กลางกลางทุ่งวะ
เราเจอแล้วตัวท้ายปะอันเนี้ย
ไหนน้อง
นี่เนี่ยมาผม
เห็นละเห็นละ
ต้นไม้น่ะ
เออเออเห็นละ เออเฮียไม่ลงที
สวยสวย
หน้าตัวท้ายไป
นี่มาร์กหนึ่งอ่ะบ้านหลังเราอ่ะตัวเดียวปะ
เพื่อนกูว่าเราคลองวงก่อนดีป่ะเดี๋ยวมันต้องออกแน่นอน
เราจะไปเล่นไหนอ่ะเออ เนี่ยมันยังยิงอยู่เลยเนี่ยตี้หลังเนี่ยไอ้เหี้ย
นะเอ้ยบ้านบ้านเอารถออกบ้านรถออกได้อยู่ มัน
รถถังออกอะ
แต่เราจะโดนหลังยิงอะดิ
ไม่ใช่ปัญหาเพื่อนหลังอะปล่อยไปเถอะยังไงมันก็ต้องวิ่งวงเฮีย มันจะยอมตายวงเลยเหรอวะ ใช่ปะล่ะ
เนี่ย ยอมอยู่แล้วเพื่อน ดูมันดูมันเปิดน็อกอีกแล้วน่ะ
นี่เราขึ้นไปเก็บยอดเข้า
เราเผื่อต้องตีข้างบนนะเนี่ย เนี่ย
เออดิ
หกเก้าหกเก้าว่ะบอมไอ้จิม
ถังจอเต็มเลยหู
เจอนะ
เอากูลาดมาดิ เพื่อนมึงตายมึงไม่ชุบโง่เฮีย
ตีกันอยู่สายบน
ข้างล่างอะเต็มเลยเนี่ยขวามือเนี่ย เข้ามาครับละ โอ้ยบ้านเหรอ
ห้องน้ำมาดิห้องน้ำ
โอเคห้องน้
เออ
เลย
ไม่มีระบงระเบิดด้วยกูอะ
ำเดี๋ยวละ
ข้างไหนเนาะ
จิมเดินได้ปะ
เดินอยู่เพื่อน
รู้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 ว่าเดินไม่ได้
ค้าง
เจ็บ ไอ้เสื้อขาวเจ็บ
โอ้โห ไม่หันมาส่วนกูอีกตัวหนึง
สวย
หมดแล้วเหรอ
ชุบเลย
เออมาแล้ว
จะไวจังวะ
ไอ้โทนี่เอาชุบพี่มาดิ พี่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 ชุบพี่หน่อย
ตัวไหนเอดับ
นี่ไงเออจริงด้วยเออไล่ตรงมาร์กเลย
เฮ้ยมันจะมาเรื่อยๆนะ
โหมองไม่เห็นเลยสวย
เอวงอยู่บ้านเหรอ
โอ้วงที่วงสวยจัด
สวยสัสเลยเพื่อน
ต้องลงว่ะเพื่อนเรา
เออ เนี่ยเราสบายเลยถ้ามันวิ่งมา
เอาลงมาได้
ตรงม้ากูตรงม้ากูเพื่อน ตรงไม้ม้ากูเลย
ไอ้เหี้ยมันบวกกันหมดแล้วเนี่ยเหลือเราตัวเดียวนะเหลือที่เราเนี่ยถ้าบวกกันหมดเนี่ยดูตรงเนี่ย
ตีกันตรงเนี้ยระเบิด
อุ้ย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 อยาอยาอยา
เนี่ยบวกกัน
มันปา
เดี๋ยวไปกู
โอ้ยเหี้ยยิงกูจากไหนเนี่ย
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
เฮ้ยเหลือสามตัวเห็นปะน่ะไอ้เหี้ย กี่ตัวเนี่ยเราอยู่นอกกำแพงหมดเลย
โอ้โหที่เอ้าใครยิงกูวะ
โอ้
เฮ้ยเอ้า
ตัวนี้ยิงไอ้บอมไอ้เหี้ย อยู่ไหนบอม
จุดได้ปะ
ตายน็อกแล้วขวามือเอ้า
เอ้า อ๋ออยู่ในบ้านไอ้เหี้ย
ตัวนั้นมันน็อกแล้วตัวนั้นน่ะอยู่ในบ้านตัวเดียว
ในบ้าน
เออในบ้านในบ้าน
เนี่ยระเบิดใส่ไปเลยเนี่ยในบ้านเนี่ยตายแน่นอน
เฮ้ยหมอค้าง
เนี่ยชุบมันอยู่ชุบมันอยู่ในบ้านเปิดมาเจอเลยเนี่ย
จุกมันอยู่ในบ้านเพื่อนเดินได้เลย
ผ่านซ้ายเจอเลยเนี่ย
ติดแล้วชุบติดแล้วนะตรงนี้เลย
โอ้โห
มันวิ่งตามวงน็อกวงตัวหนึ่ง
เออ ตายวงตัวนึง
สวยเพื่อน
ตายวงหมดเลย
เฮ้ยมันน็อกวงตัวหนึ่งเออ
สวย เอ้าเราทำไมเราได้ที่หนึ่งแบบชิลจัดเลยปะ
เอาปาด <laughs> ปาดคมจัด